นิติพล Makeover เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสิวกันค่ะ
อืม
โดยเฉพาะนะคะเอเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงจะต้องเคยเป็นสิวกันมาแล้วนะคะ แต่มีสิวชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเป็นหลัก นั่นก็คือสิวบริเวณรอบริมฝีปากนั่นเองค่ะ
ค่ะ ลักษณะของสิวชนิดนี้นะคะ จะเป็นสิวเม็ดเล็กๆค่ะพี่เอเป็นผดๆนะคะ ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีหัวขาวๆตรงสิวด้วยค่ะ
ค่ะ สาเหตุหลักของสิวบริเวณรอบริมฝีปากนะคะ นั่นก็เกิดจากฮอร์โมนค่ะ โดยเฉพาะช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนถึงบอกไงคะว่าเป็นสิวที่มักจะเกิดกับผู้หญิงเป็นหลักค่ะ
โอ้ย ไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมคะยังมีเรื่องของการแพ้เครื่องสำอางนะคะ โดยเฉพาะลิปสติกค่ะ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยแพ้ยาสีฟันค่ะ
ความมันนะคะและความสกปรกของการรับประทานอาหารก็เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะ
และอยากจะบอกว่าการเป็นสิวรอบปากเนี่ยลดความมั่นใจของสาวๆเยอะมากค่ะ เวลาพูดเนี่ยต้องแบบปิดปาก หรือไม่ก็ต้องหันหน้าไปทางอื่น ซึ่งมันไม่ใช่เลยอะค่ะ
ค่ะแบบนี้ต้องกำจัดจุดอ่อนกันแล้วนะคะ เพราะว่าสิวบริเวณรอบริมฝีปากเป็นแล้วเป็นอีก ประจำเดือนมาทีเป็นที แบบนี้ต้องไป makeover กันแล้วล่ะค่ะ
สำหรับในช่วงบางเวลานะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับโดยเฉพาะเพศหญิงนะฮะก็จะมีอาการให้เห็นนะครับอาจจะมีสิวขึ้นบริเวณรอบปากนะครับหรือมีอาการแพ้จากสารจากยาสีฟันหรือจากสบู่ล้างหน้านะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดสิวขึ้นบริเวณรอบปากได้นะครับวิธีการรักษานะครับก็ไม่ยากนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีขั้นตอน ง่ายๆนะครับโดยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงสารที่เราคิดว่าเรามีการระคายเคืองและทำให้กระตุ้นให้เกิดสิวก่อนนะครับส่วนอย่างที่2เนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูแลกันไปตามลักษณะอาการนะครับเช่นถ้าสิวขึ้นนะครับเราก็จะต้องมาทำการกดหัวสิวออกนะครับมีการผ่านยาตัวลดการอักเสบนะครับมีการทายาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการรับประทานยาที่ถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนช่วยได้อย่างเยอะนะครับที่สำคัญคือการดูแลรักษาความสะอาดนะครับ คนที่เป็นสิวบริเวณรอบปากเนี่ยต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีนะครับไม่มีการไปแกะไปเกานะครับหรือว่าไปเท้าคางนะครับตรงนี้ให้หลีกเลี่ยงไปเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับหมออยากจะย้ำทุกสัปดาห์นะครับว่าการดูแลรักษาสิวนะครับต้องดูแลรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากอย.เท่านั้นครับ
เรื่องสิวไม่ใช่เรื่องขี้ประติ๋วแต่นวัตกรรมเพื่อความงามสามารถจัดการปัญหาให้เราได้เสมอค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรม Holiday Inn กรุงเทพสีลม และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก